สวัสดีจ้า วันนี้ป้า Yuphin ได้เห็ดโคนมาค่ะ จะพากันมาทำตีนเห็ดค่ะ ทำความสะอาดเห็ดแล้วก็จะพากันเอาไปล้างค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องมาทำเอาดินออกก่อนค่ะ เห็ดโคนอันนี้มันเป็นเห็ดธรรมชาตินะคะ ป้า Yuphin เข้าไปดูว่าเห็ดโคนน้อย มันไม่ใช่เนาะ มันเป็นเห็ดธรรมชาติ เห็ดโคนน้อย อันนั้นเขาเพาะเอาค่ะ อันนี้ไม่ได้เพาะ อันนี้มันขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เขาจะขึ้นก่อนเห็ดโคนใหญ่ เห็ดโคนนี่มันจะมีหลายรุ่น อันนี้เป็นรุ่นแรก เขาเรียก บ้านทางอีสานเขาจะเรียกว่าเห็ดปลวกจิกเนาะ ทางอีสานเขาจะเรียกแบบนั้น แต่ทางภาคเหนือนี่เขาเรียกเห็ดโคนน้อย แต่ถ้าไปดูจริงๆ เห็ดโคนน้อยเขาเพาะเอาค่ะ ไม่ใช่เห็ดแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นเห็ดธรรมชาติค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ มันจะขึ้นอยู่ประมาณ 2 วันค่ะ เมื่อวานก็ถ้าไปเจอก็จะเจอดอกตุ่มๆ เนาะ แต่ถ้าเจออีกวันนี้ก็จะบานแล้วค่ะ บานแล้วค่ะวันเนี้ย เมื่อวานก็เข้าไปนะที่สวนไร่เดียว แต่ตรงที่มันออก ป้า Yuphin ไม่ได้ไป ไปไม่ถึง ไม่รู้ว่ามันออกตรงนั้นเนาะ ตรงที่มันเคยออกอะ่ะ น้ำมันแช่ค่ะ มันเลยไม่ออก ก็เลยไม่เจอ เอาเสียมไปถากๆ อยู่ มันไม่มี ก็เลยคิดว่ามันไม่ออก แต่วันนี้เข้าไปอีกที ลุงเขาเข้าไปเนาะ เขาเอาออกมาถุงหนึ่งประมาณโลนึงนี่แหละ ถึงหรือเปล่า อันนี้ก็ได้ประมาณ 3 โลเนาะค่ะ ก็ช่วยกันเอาดินออกค่ะ กับลูกสาว เป็นตอนเย็นๆ ค่ะ เอาออกก็นั่งทำกัน นั่งทำทีละดอกทีละดอกเลยค่ะ มันแบบเราถนัดกันแบบนี้ ได้ปีไหนมาก็ทำกันแบบนี้ค่ะ ต้องขูดออกทีละดอก
เห็ดโคนหรือที่เรียกเห็ดปลวก เป็นเห็ดป่าที่มีราคาสูงค่ะ เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีวิธีเพาะได้ ซึ่งต้องออกเก็บในป่าตามธรรมชาติเท่านั้นค่ะ ประกอบกับเป็นเห็ดที่ขึ้นได้ในบางจังหวัดที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพียงในช่วงฤดูฝนราวเดือนพฤษภาถึงตุลา แต่ก็มีช่วงออกดอกสั้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้น เห็ดโคนเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเกิดจากการที่ฝนตกลงมาใส่รังปลวก ทำให้ปลวกทิ้งรัง ซึ่งน้ำฝนที่ไหลลงไปในรังปลวกนั้น เมื่อเกิดความชื้นและอุณหภูมิที่เหมาะสม จะทำให้เกิดเชื้อเห็ดขึ้นได้ในจาวปลวก และก็จะเกิดเป็นเห็ดโคนขึ้นมาให้เราได้รับประทานกันค่ะ เห็ดโคนนี่มีหลายรุ่นนะคะ อันนี้เป็นเห็ดโคนรุ่นแรกค่ะ ยังมีอีกรุ่นที่สองและรุ่นที่สามค่ะ รุ่นที่สองนี่ก็คือเห็ดปวกขี้หมูเนาะ ทางอีสานเขาเรียกเห็ดปวกขี้หมู รุ่นที่สามจะเป็นเห็ดปลวกใหญ่ค่ะ มีเห็ดปลวกตาบก็มีค่ะ ทางนี้เขาเรียกเห็ดโคนใหญ่ เห็ดโคนหลวงค่ะ รุ่นสุดท้าย สรรพคุณของเห็ดโคน 1 บำรุงกำลัง 2 แก้ไอขับเสมหะ แก้คลื่นไส้ 3 ต้านไทฟอยด์ 4 ลดความเสี่ยงโรคหัวใจค่ะ การล้างเห็ดโคนรุ่นแรกนี่จะล้างยากหน่อย เพราะว่าเป็นดอกเล็กค่ะ กลีบดอกเขาก็จะเบาๆ ผุง่าย ถ้าบานก็จะหลุดง่ายค่ะ ล้างก็จะยากหน่อย แต่ก็จะเอาทุกส่วนที่ของเขาที่เขาหลุดออกค่ะ เอาน้ำก็จะใช้น้ำล้าง คือป้า Yuphin จะไม่ถนัดเรื่องการเอาเกลือหรือเอาน้ำร้อนลวกค่ะ ก็จะใช้วิธีนี้ทุกปีค่ะ ตอนแรกก็จะพากันขูดดินออก แล้วก็จะเอานำมาล้าง ล้างทีละดอกทีละดอกค่ะ ก็จะทำกันแบบนี้ทุกปี อันนี้ป้าไม่ได้ไปเก็บเองหรอกค่ะ ลูกเขยไปเก็บค่ะ เห็ดเผาะก็ลูกเขยไปเก็บค่ะ ป้ามีหน้าที่นั่งล้างค่ะ ในเรื่องของเห็ดมีประโยชน์ทุกเห็ดค่ะ ไม่ว่าจะเห็ดอะไรก็มีคุณสมบัติในการต่อต้านมะเร็ง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด เห็ดเป็นแหล่งอาหารที่มีวิตามินบีและดีสูง เห็ดช่วยลดการอักเสบด้วยนะคะ การถนอมอาหารของเห็ดโคน ป้าจะใช้วิธีล้างให้สะอาดค่ะ ขจัดดินออกให้หมด ล้างสองน้ำสามน้ำ แล้วก็จะนำไปต้มค่ะ ต้มให้สุก ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น ให้น้ำมันเย็นก่อน แล้วก็จะใส่ถุงค่ะ ถุงใสมัดให้แน่น แล้วก็จะเก็บเข้าช่องฟรีซ เก็บได้นานเป็นปีเลยค่ะ แต่ถ้าถุงกรอบเราก็สามารถที่จะเอาถุงซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งได้ค่ะ ในเห็ดโคนอุดมไปด้วยธาตุอาหารหลายชนิดค่ะ อย่างธาตุเหล็ก โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ฟอสฟอรัส ไฟเบอร์ วิตามิน B1 วิตามิน B2 และวิตามินซีค่ะ การทำอาหารในเห็ดโคน มีผัดเห็ดโคน ลาบเห็ดโคน ผัดแหนมหมูใส่เห็ดโคน แกงเลียงเห็ดโคน แกงหน่อไม้สดเห็ดโคน ผัดแฮมเห็ดโคน เห็ดโคนต้มน้ำปลา เห็ดโคนต้มเค็ม สารพัดที่เราจะทำ แกงกะทิเห็ดโคน แกงป่าเห็ดโคนก็ได้ค่ะ มันก็แล้วแต่ที่เราจะคิดค้นพลิกแพลงการทำเนาะ เรื่องการทำอาหาร มันก็อยู่ที่สูตรของใครที่คิดค้นขึ้นมาทำได้ แต่ป้า Yuphin ถนัดที่สุดก็คือแกงทางภาคอีสาน แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวค่ะ วันนี้ก็ทานไปแล้ว ทำกินไปแล้วค่ะวันนี้ ล้างก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่รับชมป้ากับลูกสาวล้างเห็ดจนเสร็จ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ